ครับ สวัสดีครับ ผมประทีปตันประเสริฐนะครับ อยู่ Bendix SRT Racing Team นะครับ วันนี้เป็น race ที่ 2 ของปีนี้ที่สนามบางแสนนะครับ race วันเสาร์เนี่ยเราทำค่อนข้างดีนะครับ ออกจากที่ 12 ก็ไล่ขึ้นไปจนที่ 6 ละนะครับ แล้วก็มี safety car ออกมีอุบัติเหตุ หลังจากนั้นเราก็มีเรื่องของ boost กำลังที่ลดลงนิดนึง แต่เราก็ประคองจนจบได้ที่ 2 ในรุ่นนะครับ ได้ถ้วยมานะครับ คราวนี้มาวันนี้ก็น่าผิดหวังนิดนึง เพราะว่า เราก็ออกจากที่ข้างท้ายเหมือนเดิม ผ่านไปแต่ละรอบเราก็ทำได้ดีนะครับ ได้รอบละคัน 2 คันเก็บไปเรื่อยๆ feel รถดีมาก รถสมบูรณ์ traction ดีอะไรทุกอย่าง จนรอบที่ 5 แล้วครับ ก็โดนคันข้างหลังชนหลังซ้ายนะครับ หมุนค่อนข้างแรงตอนขึ้นเขาก็ปีกนกหักเลยไปต่อไม่ได้ก็ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเอาใหม่สนามหน้า เดี๋ยวเราไปเชียร์กันต่อที่บุรีรัมย์ครับ
ครับสวัสดีครับ ผมชื่อวลิตอรยับนะครับ หรือชื่อเก่ง Racing Web นะครับในวันนี้ผมมาแข่งในรายการ Thailand Super Series ในรุ่น Thailand Super Pickup นะครับ หมายเลข 88 แล้วก็ทีม Bendix SRT Nitto Racing Team นะครับ ในการแข่งครั้งนี้เป็นสนามแรกของรายการ Thailand Super Series ซึ่งแข่งที่สนามบางแสน Street Circuit ก็เป็นสนามปิดเมืองแข่งริมหาดบางแสน แล้วก็เป็นสนามที่ค่อนข้างท้าทายของนักแข่งหลาย ๆ คนสำหรับผลการแข่งของที่ผ่านมาเริ่มจาก qualify ผมได้อันดับที่ 9 ในสนามแรกจนมาอันดับที่ 6 แน่นอนว่าการที่มาแข่งสนามนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายที่เราจะวิ่งสนามนี้ได้ปลอดภัยสำหรับผมเนี่ยมีการเตรียมพร้อมกับรถเนี่ยจะเน้นเรื่องเบรกมากที่สุด เพราะว่าสนาม Street Circuit เนี่ยเป็นสนามที่พลาดไม่ได้ เนื่องจากว่ามันเป็นสนามที่เราต้องวิ่งอยู่ในรั้วไม่มี run off area ที่เป็นพื้นที่ที่สามารถผิดพลาดและหลุดออกไปได้ คือถ้าหลุดออกไปก็คือชนรั้วนั่นแปลว่ารถเราต้องมีความพร้อมค่อนข้างดีมากๆ ซึ่งในครั้งนี้แน่นอนว่าผมก็เตรียมเบรกของ Bendix นี่แหละครับ ซึ่งเป็นเบรกที่ผมเลือกมาตั้งแต่แรกอยู่แล้ว และเป็นเบรกที่ดีที่สุดที่ผมเลือกมา ฝากติดตามชมเชียร์ผมในสนามต่อไปวลิตอรยับหมายเลข 88 ของผมนะครับ
สวัสดีครับวันนี้เราก็มาอยู่ในอีกหนึ่งกิจกรรมของทาง Bendix นะครับกับรายการแข่งบางแสนกรังด์ปรีซ์นะครับซึ่งเป็นรายการแข่ง แบบปิดถนนที่ใหญ่ที่สุดในเมืองไทย รถคันนี้ Mitsubishi Evo 3 ที่กำลังจะลงแข่งขันเนี่ยก็ลงแข่งขันในรุ่น GTC นะครับใช้ผ้าเบรก Bendix SRT ซึ่งเป็นผ้าเบรกตระกูลสูงสุดเลยของทาง Bendix ในขณะนี้ ใช้สำหรับการแข่งขันรวมทั้ง รถที่ต้องการประสิทธิภาพการเบรกสูงสุดได้นะครับ ติดตามกิจกรรมต่างๆของทาง Bendix โดยที่เข้าไปดูที่ Facebook หรือ Instagram มองหา Bendix Club ขอบคุณมากครับ
ผ้าเบรก Bendix มั่นใจทุกครั้งที่แตะเบรก